สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ทำปลานิลทอดลุยสวนสมุนไพรกันครับนำปลานิลมาแล่เอาแต่เนื้อนะครับหั่นเป็นชิ้นพอคำโรยแป้งทอดกรอบครับโรยแป้งแห้งเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำลงทอดได้เลยครับ ทอดด้วยไฟกลางค่อนแรงนะครับ ทอดไล่ความชื้นไปเรื่อยๆครับให้ปลาของเรากรอบ สักพักใหญ่ๆครับปลาได้ที่เรียบร้อยตักพักสะเด็ดน้ำมันครับ เรามาต่อทำน้ำสวนสมุนไพรกันครับใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา2ทัพพีครับ ตามด้วยน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมก็ใส่2ทัพพีเหมือนกันครับ ต่อด้วยน้ำมะนาวครับ ตรงนี้บิ๊กบีบมา4ลูกนะครับ ตวงได้3ทัพพีครับผม คนน้ำยำของเราให้เข้ากันดีครับ มาดูเครื่องสมุนไพรกันครับพริกขี้หนูแดงจินดาหั่นครับตะไคร้หั่นครับ มะนาวหั่นเป็นเต๋าๆครับหอมแดงหั่นเต๋ามะม่วงเปรี้ยวหั่นเต๋าครับ ขิงหั่นเต๋าครับ นำลงไปคลุกกับน้ำยำครับผม ใส่คลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วครับแล้วเราเอาน้ำยำสวนสมุนไพรของเราราดบนปลาทอดของเราได้เลยครับ ราดเรียบร้อยแล้วท็อปด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดครับผม เสร็จเรียบร้อยครับปลานิลทอดสวนสมุนไพร